พี่แจ็คเขาไปเอาของจากบ้านคนนู้นคนนี้มา
อ่าเต็มไปหมดอ่ะ
แล้วเขาก็มาทำตัวเป็นพ่อพระ
ครับ
น้องอยู่ไหนอยู่บ้านพี่บ้านมีอะไรยังยังไม่มีขับรถมาบ้านพี่ แล้วเขาก็เดินจิ้มเลย อันนี้เอาไปแอร์ถอดไปเลยให้คนมาถอดไปเลย โซฟาเอาไปเลยโต๊ะเอาไปมูลค่ารวมๆประมาณสามกับสี่แสนบาท
โอ้โห
ใจพ่อพระจริงๆ
ใจถึงมาก
วันนั้นตีท้ายครัวมาถ่าย
ครับ
พี่มดดำเขาเข้ามา เขาเดินจิ้มเลยอันนี้ของไอ้แจ็คนี่ของผม แต่จริงๆผมไม่ได้ซื้อบ้านเดี่ยวนะพ่อจริงๆคนก็ชอบพูดว่าทำไมราคาเนี่ยเก้าล้านไม่ไปซื้อบ้านเดี่ยว
ครับ
ผมบอกผมก็ยังอยากได้บ้านเดี่ยวแหละแต่ผมรู้สึกว่า ผมพ่อพี่สาวน้องสาวต้องอยู่ในหลังเดียวกันเราก็กลัวว่าเขาก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัวและเราก็ไม่มีความเป็นส่วนตัวด้วย
อืมอืม
ผมก็เลยซื้อทาวน์โฮมสองหลังติดกัน
อ่
เออ
แต่มีหลังมึงหลังนึงเป็นหลังมุมอีกหลังนึงก็เป็นหลังทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
า
อ๋อมันก็เลยแพงหน่อยเก้าล้านเพราะมันเป็นสองหลังติดกัน
ก็เลยเป็นห้าห้าล้านกับสี่ล้าน
อ๋อก็ก็จะมีพื้นที่หลังหัวมุมก็จะมีพื้นที่ที่ทุกคนใช้ได้หมดอ่าอันนี้ความคิดดีความคิดดีบ้านเสร็จยัง
ใช่ครับ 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 ยังไม่เสร็จเลยครับ
อ่าเดี๋ยวก็จะสร้าง
เพราะว่าเก็บเก็บเงินต่อเติมไปเรื่อยๆครับตอนนี้
อ่าต้องต้องต้องเรียกว่าตกแต่งทำนู่นนี่ให้
ใช่ครับ
แต่ง interior แต่พอเพื่อนๆรู้ว่าคุณกำลังทำบ้านและได้ซื้อบ้านไปแล้วเนี่ยคุณใช้ขโมยเฟอร์นิเจอร์จากไอ้บ้านไอ้แจ็คเลยเหรอ
พร้อม
ผมเนี่ยเหมือนคนรับของโจรพ่อ
อ่ามันเป็นยังไง
ผมเนี่ยผู้ถูกกระทำนะ
อ่า
เออ
ผมรับของโจรนะ
รับของโจร
อ่า
พี่แจ็คเขาไปเอาของจากบ้านคนนู้นคนนี้มา
อ่าเต็มไปหมดอ่ะ
แล้วเขาก็มาทำตัวเป็นพ่อพระ
ครับ
น้องอยู่ไหนอยู่บ้านพี่บ้านมีอะไรยังยังไม่มี ขับรถมาบ้านพี่ แล้วเขาก็เดินจิ้มเลย อันนี้เอาไปแอร์ถอดไปเลยให้คนมาถอดไปเลย โซฟาเอาไปเลยโต๊ะเอาไปมูลค่ารวมๆประมาณสามกับสี่แสนบาท
โอ้โห
ใจพ่อพระจริงๆ
ใจถึงมาก
วันนั้นตีท้ายครัวมาถ่าย
ครับ
พี่มดดำเขาเข้ามา เขาเดินจิ้มเลยอันนี้ของไอ้แจ็คนี่ของผม ผมเหมือนคนรับของโจร
เออเพราะมันไปมันไปตกไปจากมดดำ
อ๋อ มันเบื่อมันตกแต่งใหม่มันตกแต่ง
เออ
ใช่
บ้านใหม่อยู่มันก็เลยเบื่ออันเก่ามันได้แล้วไงมันใช้มาคุ้มแล้วยกให้ต่อ
อันนั้นก็เป็น ใช่ครับ แต่แอร์เนี่ยผมน้ำตาไหลมาก
เป็นไง
ถอดแอร์มาตัวใหญ่
อืม
เอามาติดห้องนอนผม
อืม
ไอ้นั่นก็ใจร้ายให้แต่แอร์ไม่ให้รีโมท แล้วมันมันล็อกไว้ยี่สิบแปดองศา ผมแปดโมงนี่เหงื่อท่วมแล้ว ผมก็เลยขับรถกลับไปเอาที่บ้านเขา
อ๋อมียังมีนึกว่ามันให้มาแบบ
ใช่ครับ มีครับแต่ไม่ให้
อ๋อ อ่า
เพราะว่าสงสัยคงคิดถึงอยากให้เราขับกลับไปหาอีกรอบ
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าก็ทนอยู่ได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะแล้วผมค่อยขับไปเอารีโมท
อ่าแท็กถ้ารักน้องคนนี้คุณจะเริ่มต้นดูแล
ครับ
take care เขายังไงอันดับแรกเลย
คืออาไทยเนี่ยผมมองแล้วนะเขาหุ่นแบบนี้ดีกว่า หุ่นแบบน่ารักหมีๆดีกว่า เพราะว่าสาวๆจะชอบแบบนี้
อ่า
อ่ะ
เขาจะแบบแต่โอ้ยอาไทยน่ารักจังอ่ะพี่เคยเห็นปะ
เออ
คนจะมีจ้ำมงจะมาก็จะเข้าหาพี่ไทย
อ่า
ดูไม่มีพิษมีภัย
ก็จะกอด ดูไม่มีพิษมีภัยแต่จริง
เออ
ๆ แล้วสะกิดขา
ตลอดเวลาเลยนะเออ
ตลอดเวลา
ว่าอย่านะ
เขาก็ชอบ
อย่าเด้ออย่าเด้อคิดเด้ออย่าเด้อ
อย่าเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อ
เอออย่าเด้ออย่ากินนะเขาแบบนี้ดีกว่าแต่ว่าจะ
เออ คุณไม่ต้องไปไปฟิตให้เขามีกล้ามมีอะไร
อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าจะห่วงเรื่องอ่าการกินการนอนของเขาเพราะเขาเป็นคนทำงานเยอะครับผมอยากให้เขามีเวลากินเวลานอนให้เพียงพอ
อ่า